ตัวนะครับนะผมนายเสวกประเสริฐสุขนะครับ นะอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงรากใหญ่นะครับก็จะลงสสนะครับน่าจะเป็นเขตหนึ่งครับเขตเนี่ยยังไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับแต่ตั้งเป้าไว้จะลงเขตหนึ่งครับ
ครับสวัสดีครับ ผมคิวอรุณโอรสนะครับ ผู้สมัครเป็นว่าที่ผู้สมัครสสเบื้องต้นก็คือในเขตสองก็คือเขตอำเภอเมืองเป็นหลักขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมยุทธวัฒน์ผาเกียรติกล้าหรือกำนันหมู ครับขอบคุณครับ
ครับผมดรปรีชาชื่นชูพิบูลนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม ดรเกียรติศักดิ์ส่องแสงครับ พรรคพลังประชารัฐของจังหวัดปทุมธานีด้วยครับ
ครับผมวีระพยุงวงศ์นะครับขอบคุณมากครับ
กฤษณาวงศ์คำนะคะ ถึงแม้จะเป็นน้องเล็กของทีมนะคะ แต่ว่าใจก็สู้นะคะ
พี่กำนันหมูนะครับ อยู่กับผมมาเนี่ยตอนเจ็ดสิบห้าแล้วเลยครับรอบมาเลยครับนะฮะ ครับรอบมาเลยครับ ครับ ครับรอบรอบมาเลยครับครับผมครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกคนนะครับก็จับภาพไว้นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับของพี่น้องเรานะครับ ภาพอันนี้นะครับมันมีครั้งเดียวนะครับครั้งนี้มีครั้งเดียวนะครับ เราต้องช่วยกันนะครับถ้าหากอยากให้ปทุมธานีนะครับเรานั้น ช่วยกันอยู่แล้วนะครับขอบคุณครับนะเราต้องช่วยกันดูแลนะครับแล้วก็ช่วยกันทำให้บ้านเราเจริญขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณครับพี่สาวที่รักครับนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมพรรคพลังประชารัฐนะครับโดยการนำของท่านนายกเสวกประเสริฐสุขนะครับนะฮะท่านก็เห็นแล้วครับว่าพี่ใหญ่มีแต่ให้นะครับก็มาแล้วนะครับวันนี้มาช่วยกันทำงานทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ ที่นี้นะครับว่าท่านในชุมชนของท่านในหมู่บ้านของท่านท่านอยากทำอะไรนะครับตรงนี้เราต้องหาข้อมูลตรงนี้เราต้องมาช่วยกันทำประชาพิจารณ์ทำประชาพิจารณ์เพื่อนะครับ เพื่อเราจะได้นะครับ บริหารงานได้ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ขอฝากพี่น้องนะครับไว้ทุกท่านทุกคนนะครับว่า เราทำงานด้วยความตั้งใจนะครับเราไม่มีลับลมคมในไม่มี อะไรที่ต้องมาต่อสู้ซึ่งกันและกันนะครับในเรื่องของความคิดในการเสนอข่าวต่างๆนะครับเราต่อสู้นะครับการเรื่องนะครับ
วันนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่ออกสื่อ นะครับขอบอกว่าการลงสมัคร นะครับ ในนามพลังประชารัฐของทีมพี่ใหญ่พี่มีแต่ให้ในครั้งนี้ นะครับ ผม นะเป็น คนเดียวที่ตัดสินใจเองนะครับนะพร้อมกับที่จะเดินหน้าทำปทุมธานีให้เจริญ นะครับครั้งนี้กล้าพูดเลยว่า นะเป็นครั้งแรกที่ออกสื่อแล้วก็ไม่เคยอ้างใครเลย นะครับวันนี้ขอเป็นนะผู้นำเป็นตัวของตัวเองนะเพื่อทำให้ทีมงานนะครับพลังประชารัฐทั้งเจ็ดเขตนะ สู้และให้ได้ทุกทุกคนเลยครับ ครับ ยืนยันการันตีนะครับนะการลงสมัครรับเลือกตั้งนะในนามพลังประชารัฐครั้งนี้นะครับ นะท่านนายกแจ๊สไม่มีความเกี่ยวข้องนะกับทีมนะครับพลังประชารัฐเลยนะผมและทีมงานเป็นคนตัดสินใจนะครับที่จะเลือกลงนะพรรคพลังประชารัฐเองครับ
รู้สึกน้อยใจไหมครับเกี่ยวกับการคำพูดที่ออกมาในตามตามข่าวครับ
จริงๆเนี่ยนะ ถามว่าน้อยใจไหม มันก็มีบ้างนะครับนะในนามว่าคำว่าพี่น้อง นะครับแต่วันนี้ขอพูดเลยว่านะเราจะไม่ ไม่ตอบโต้อะไรทั้งสิ้นนะครับนะวันนี้ผมบอกไว้เลยว่าฟ้ามีตานะครับใครทำอะไรก็จะได้อย่างนั้นครับ
รู้สึกกังวลใจไหมเกี่ยวเรื่อง คะแนน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมากเพราะที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในทีมเดียวกันกับบิ๊กแจ๊สเขาฮะ
ผม ในนามนายกใหญ่นี่ผมบอกเลยว่าผมเล่นการเมืองมาก็ยี่สิบกว่าปี นะครับ นะผมมีแต่เพื่อนนะครับมีแต่คนรักผม นะรู้ว่าผมพูดจริงทำจริงนะครับพูดคำไหนทำได้ นะไม่ใช่พูดนะกลับกอก นะครับวันนี้ผมขอว่า นะผมสู้ทุกเขตอ่ะผมมั่นใจว่านะผมส่งทีมงานทั้งเจ็ดเขตเนี่ยผมได้ทั้งเจ็ดเขตครับ
แม่หันหันหน้าแม่เอา แม่แม่เอาอีกก็ได้